ต่อไปเรื่องพนันออนไลน์ไปเลยน้องไบรท์เพื่อความชัดเจนเมื่อวานนี้ตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม
ค่ะ ทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ค่ะ มีสมาชิกเป็นหมื่นคนเลยนะคะเว็บนี้
นี่ นี่ เงินหมุนเวียนปีนึงประมาณหกร้อยล้านบาทเท่านั้นเอง ตำรวจบุกรวบ เชื่อว่าเป็นระดับหัวหน้าขบวนการชื่อนายปรเมศอายุ สี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ UFAV8 ของกลางท่านผู้ชม ฟังแล้วอย่าตระหนกตกใจมันเป็นสูตรสำเร็จของคนที่เป็นเจ้าของเว็บพนัน รายได้มันดีเหลือเกินเพราะมันหลอกเราเนี่ย หนึ่ง สปอร์ตเชฟโรเลตรุ่นคัมมาโร่หนึ่งคันเบนซ์รุ่น เอส ห้าร้อย หนึ่งคันมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสันรุ่น
Softail Springer ค่ะ
หนึ่งคัน
แล้วก็มี Harley Davidson รุ่น Ultra Classic อีกหนึ่งคัน
แล้วยังมีอะไรอีกเนี่ยมากมาย
มอเตอร์ไซค์ Triumph รุ่น Rocket หนึ่งคัน ปืนอีกสองกระบอก ปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่งนาฬิกาหรู สี่สิบห้า เรือนค่ะ
อืม
ยังไม่รวมสร้อยคอทองคำพระเครื่องกระเป๋าแบรนด์เนม
ท่านผู้ชม นี่ ผมบอกแล้ว ไอ้บ่อนการพนันที่ตำรวจเวลา ใครเข้าไปจับกุมแล้วย้ายเด้งห้าเสือกัน เล่นกันถึงในกี่คน อย่างมากก็สองร้อย
ค่ะ
เท่าที่เราเห็นใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่เล่นได้ทุกที่แล้วแต่ละที่เป็นหมื่น ทางพลตำรวจโทชนาชูวงศ์ผู้ช่วยผบตรรักษาราชการรองผบตรบอกเลย การสืบสวนพบว่านี่เป็นเครือข่ายใหญ่ ยูฟ่า วี แปด เปิดให้มีการเล่นพนันทายผลฟุตบอลสล็อตบ้างอะไรบ้างเลยใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ คือมีการพนันรูปแบบอื่นๆด้วยอะค่ะ
อืมนี่ทั้งนี้ทั้งนั้น รายละเอียดเนี่ยน่าสนใจก็เพราะอะไร
นี่ไง มีทายผลฟุตบอล พนันสล็อต เกมยิงปลา เกมสล็อตบิงโก หรือว่าเกมอื่นๆ
และท่านผู้ชม ฐานะเขาดีถึงขนาดที่หัวหน้าขบวนการไปเช่าคอนโดในทองหล่อค่าเช่าเดือนละแสนห้าเท่านั้นเอง
ใช่
นี่
ค่ะแล้วของกลาง
อยู่ในทองหล่อ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายปรเมศเนี่ยตำรวจสืบทราบว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง Outlaw Thailand
เป็นระดับ President ของประเทศไทยเลยนะคะ
เป็นอาชญากรข้ามชาติจำได้ไหม Outlaw Thailand คืออะไร เคยมีการจับกุมคนร้าย มาเฟียเยอรมัน ที่เป็นสมาชิกแก๊ง Outlaw ที่วานนี้เป็นผู้ต้องหาอุ้มฆ่าหันศพที่พัทยาจำได้หรือเปล่า
อ่า
นั่น
ค่ะ
นี่แหละ
แล้วก็ที่จะมีสัญลักษณ์ แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ตามจุดต่างๆอะค่ะ
มีสัญลักษณ์เป็นรูปกะโหลกและลูกสูบไขว้อยู่ด้านหลัง
เครือข่ายเนี่ยเห็นว่ามีทั้งที่ยุโรปเอเชียรวมถึงประเทศไทยนะคะ
สมาชิกเขามีคติประจำกลุ่ม
พระเจ้าจะให้อภัยโจรไม่ได้
จุดจุดจุดก่อน
พระเจ้าจะให้อภัยโจรจุดๆๆไม่ได้
ท่านผู้ชม ตำรวจเมื่อวานนี้ระบุว่ายังไง แก๊งลักษณะขบวนการนี้มันมักจะเคลื่อนไหวตามพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างในประเทศไทยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ ก็พบความเคลื่อนไหวทั้งที่พัทยาภูเก็ต แล้วก็แก๊งนี้จะไม่ได้พัวพันกับเว็บพนันอย่างเดียวนะคะ มันจะเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
อืม
การค้ามนุษย์แบบนี้เป็นต้นด้วย
อืม
อย่างเว็บนี้เปิดมา สาม ปี มีการฝากถอนเงินสดสำหรับเป็นเครดิตในการเล่นพนันเนี่ยผ่านธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทย
ผ่านระบบอัตโนมัติ
มีระบบอัตโนมัติ มีสมาชิกเป็นผู้เล่นเป็นหมื่น ยอดเงินหมุนเวียนอย่างที่เราบอกปีละประมาณ หกร้อย ล้านบาท
เราจินตนาการเลยเหมือนมีบ่อนที่มีคนเล่นหมื่นคน
พร้อมๆกันในเวลานั้นน่ะ
เนี่ย หมื่นคน
ค่ะ
จะเล่นอะไรก็ได้ผ่านออนไลน์เนี่ยท่านผู้ชมแล้วยังทำตัวเป็นธนาคารนะ มีให้เคดงเครดิตปล่อยกู้กันผ่านธนาคารพาณิชย์นั่นน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
มีระบบฝากเงินถอนเงินอัตโนมัตินะ นี่ตำรวจจับกุมเมื่อวานและเห็นว่าจะขยายผลจับอีกสิบคนที่เป็นคนไทย และจะขยายจับอีกสามคนเพิ่มเติมอีกนี่ เดี๋ยวตามกันดูต่อท่านผู้ชม เวลาเห็นข่าวจับขบวนการอย่างนี้เนี่ยมันสำคัญก็ยิ่งกว่าข่าวจับบ่อนทั่วไปนะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ